เพชรวันชัยบอลสามพยครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
เดือนกว่าครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
เดชรัตครับ
แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับที่นั่น
ก็เทพทักษิณเดชปากโค้งเอ็กต้า
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
สิบแปดครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบ
น้ำหนักเราปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบหก หกสิบเนี่ย
อืมเราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับ ฤทธิ์เคยเจอกันไหม
ไม่เคย
ไฟต์แรกเลย ได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ก็ดู
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอรู้ไหม
บู๊อะ
แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็ตั้งรับ
ก็ไปตามสไตล์เราเนาะยังเปิดโควิดมานี่เราได้ต่อยกี่ไฟต์แล้ว
ยังครับ
อันนี้ไฟต์แรกเลยเหรออืมแล้วการซ้อมเราหายใจเป็นไง
ไฟแรก ก็ซ้อมมาเรื่อยๆครับซ้อมตลอด
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ไม่มีปัญหาอืมเราคุมคุมมาประมาณกี่กิโลครับเนี่ย
สามสี่โลครับ
อืมแล้วเรา อย่างไฟต์นี้ไฟต์แรก มีเรื่องระบบหายใจนี่ไม่มีปัญหานะสบายสบายเลย เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
อืมเยอะครับ
หลักร้อยถึงยัง
ได้ครับ
ได้อยู่เนาะเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ชุมพรครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราคืนนี้นะ
ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับคืนคืนนี้เต็มที่ครับครับ
เต็มที่แน่นอนถึงจะเป็นไฟต์แรกในเปิดโควิดมานะโอเคขอบคุณมากครับน้องชาย ครับ